จังใดล่ะ 3 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วค่ะ โอ้แซ่บ สมแควสมสวัสดีค่ะทุกคน <laughs> แน่ ตอนนี้เป็นเวลา สองทุ่ม 40 นาทีนะคะครูนิ้งจะไป เก็บบักยมนะคะ <laughs> ไปเก็บมะยมในสวนนะคะทุกคน รู้สึกแบบ เปรี้ยวปาก อยากกินส้มๆแซ่บๆป่ะเราไปเก็บกันไปเถอะไปเราจะไปในสวนกัน ปูนต้นบักยมอยู่พุ่นค่ะปูน นี่ มะยม นี่คือชื่อภาษาเยอรมันก็คือ Stachelbeere นะคะ Stachelbeere แต่ถ้ามีหลายๆผลก็จะ Stachelbeeren โอ้ยดกลายดกโพดกโพเปรียวปากคือถ้าผลสุกมานะทุกคนคนที่นี่เขาก็จะเอาไปทำเค้กนะคะ เค้กที่แบบคนที่นี่เขาชอบทานเค้กที่แบบเป็นผลไม้ที่เปรี้ยว แล้วเขาก็จะ drop ความเปรี้ยวนะคะ ด้วยกรรมวิธีของเขาแล้วก็คุณหญิงเคยทำแล้วอร่อยมากต้องระวังหน่อยนะเพราะว่ามันมีหนามนะคะเห็นไหมเห็นผลชัดไหม นี่ 2 ทุ่ม จะ3 ทุ่มยังแบบ สว่างแจ้งจางป่างอยู่นะทุกคนมา เก็บกันเถอะโอ้ยเดี๋ยวปากพูดนะเดี๋ยวรอสักหน่อย2 วันจะเอาไปดอง โอ้ยดองแซ่บเลยค่ะดู นี่ ผลมันคล้ายมะขามป้อมใส่ลงไปจ้ะโอ้ย ผลกำลังอ่อนๆนะคะ รสชาติมันก็เหมือนมะยมอ่อนแล้วทุกคน เอาไปแปลได้เลยนะคะมันแปลว่ามะยม แต่คือมันก็เนาะโลกเรา สายพันธุ์พันธุกรรมมันก็เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะแปรเปลี่ยนรูปร่างไป นะคะดู โอ้ยแต่แสบเด้อ คุณนะ คุณนะ โอ้ ปกติแต่ละปีนะบางปีมันดกมากอันนี้ คุณเองตัดนะคะตัดเมื่อปีที่แล้วเนาะ ตัดตรงปลายมันเนาะ เพราะว่ากิ่งมันโน้มลงพื้นก็เลยตัด เอ้า <laughs> แมว ลิลลี่ก็อยากกินมะยมนะคะเอ้าไปไหนแล้ว เก็บใต้ๆนี่ข้างบน ค่อยเก็บโอ้ย นู่นข้างล่างก็มีนะทุกคนแต่กิ่งมันจะต้องเอาขึ้นมาแล้วค่อยเห็นเนอะนะโอ้ยมันอยู่ข้างล่างพูดนะคะ <laughs> พอสุกมันเหมือนองุ่นเลยนะทุกคนมันจะนิ่มๆนะคะเหมือนองุ่นเขียวนะแต่มันเปรี้ยวมันเป็นพันธุ์เปรี้ยวนะคะ มันก็จะมีพันธุ์หวานด้วยเนาะ ปัก ผลนะคะ มันจะมีข่วน <laughs> ข่วนอยู่ของหัวนี่ค่ะ เหมือนกับนี่ เราก็ต้องเอาออก สี เหมือนกับช่อดอกมันนะ มันใส่เด็ดออก มันมีขนนิดนึง <laughs> มันมีขน หน่วยของเขาจะเป็นแบบนี้นะคะกำลังอ่อนๆกรอบๆนะคะ จากนั้นคุณหญิงก็สิ โรยลงไป นะ คุกคุกคุกว้ายหอมข้าวคั่ว เยอะๆจ้า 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 ขี้แตกยังมาขึ้นซะเนาะบาดนี้ <laughs> 3 ทุ่มจะ3 ทุ่มแล้วค่ะ โอ้แซ่บ <coughs> สักคำไหมคะ ป้าทุกคนจ้า แซ่บโพแซ่บโพหอมข้าวคั่วคั่วใหม่ๆคั่วเมื่อวานนี่ พุ่นน่ะเห็นบ่อุ้ยเห็นบ่คะ บ่เห็น บ่เห็นว่าซั่นวะ โอ้ยแซ่บ ใส่ปลาร้าพริกข้าวคั่ว น้ำตาลจังหน่อย ผงชูรส ปลาร้าหั่นลงไปค่ะครับ สองหน่วยสองหน่วย สองหน่วยแซ่บๆ แซ่บเลย ถามมันรสชาติแบบใด เหมือนเรากินมะยมอ่อนนั่นแหละค่ะ นี่ มันเป็นมะยมอ่อนๆนะคะ กรอบๆแกรบๆเปรี้ยวๆ เปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวหลาย ถ้าแก่กว่านี้มันจะเปรี้ยวมากนะคะ อันนี้มันกำลังแซ่บนะคะ จังหน่อยคุณหญิงสิพาเอาไปดอง โอ้แซ่บหลาย สงสัยคุณแม่จะได้หลาน <laughs> โอ้ยแซ่บ ทุกคนจ้ะ น้อยๆ ก็ซุ่มล่ะ สองหน่วย อ่อนๆ อ้าว นั่งเด็ดก่อน เก็บมานิดนึงนะคะ ไม่ได้เก็บเยอะ พอค่ำนี้ขี้แตกนะ แซ่บหลายเด้อ แซ่บหลายค่ะ พุ้นน่ะ อู้ บรรยากาศ ดอกมงดอกไม้สดชื่นในสวน นกจิบจิบ อ้าว นกก็อยากกิน นกอยากกินน้ำพริกปลาร้า เสียใจนะนก ปลาร้าสำหรับฉันคนเดียว มา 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 โอ้ย หอมข้าวคั่ว ใส่พริกข้าวคั่ว ใครจะทำแบบไหน หอมแดงลงไป เหมือนกินกับมะม่วงก็ได้ แค่นี้ก็แซ่บแล้ว กะปิลงไปก็ได้เลย ตับ เกินบรรยาย โอ้ แซ่บ ส้มแข้ว ส้มฮ้อนหัว ส้ม โอ้ ขนาดอ่อนๆ ก็ยังส้มอยู่ค่ะทุกคนจ๋า โอ้ ส้มคัก แซ่บ หมดแล้ว หมดแล้ว ไปเก็บมาใหม่ ไปแล้วค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะ ไปแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้า ไปเข้าห้องน้ำก็ได้ ปวดท้อง <laughs> ไปบ่ไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ